คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แอดก็มีข้อมูลเลขเด็ดเลขสวยๆเอามาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นเลขจากของคุณดุ่ยฯ ภรัญนะครับเราไปดูกันเลยครับว่าคุณดุ่ยฯ ภรัญจะให้เลขอะไรมากันบ้างนะครับเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชควันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล่าสุดคุณดุ่ยฯ ภรัญได้โพสต์ภาพผ่านกลุ่มดังนะครับเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับบอกว่าเดือนนี้แล้ว จัดไทยก่อนละนะครับบอกว่าเดือนพฤษภาคมนี้แล้วนะครับก็ขอจัดเลขรัฐบาลไทยไปก่อนนะครับนี่ครับไปดูภาพชัดๆกันตรงนี้นะครับที่คุณดุ่ยฯ ภรัญให้มาชุดแรกนะครับ นะครับเราไปดูภาพชัดๆกันแล้วครับแอดตัดมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันชัดๆนะครับ นี่ครับก็เป็นภาพชุดนี้นะครับ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บอกว่าบนนะครับให้ชุดสามตัวมาสองชุดนะครับ สาม สี่ เจ็ด แปด สี่ เจ็ด นะครับแล้วก็ล่างให้ชุดสองตัวมาสามชุดนะครับ สอง สี่ สอง แปด แล้วก็ สี่ แปด ของคุณดุ่ยฯ ภรัญนะครับลงชื่อคุณดุ่ยฯ ภรัญนะครับและยังบอกอีกว่านะครับเป็นชุดที่ save ไว้สูตรสองครับท่านผู้ชมครับ มีสูตรสองด้วยนะครับบอกว่า save ไว้ไทยสูตรสองนะครับบอกว่ากันไว้ครับ คุณดุ่ยฯ ภรัญบอกว่ากันไว้นะครับ ก็บอกว่า สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูตรสองครับเน้นที่เลขสามตัวนะครับท่านผู้ชมครับมีทั้งหมดทั้งมวลสามชุดนะครับได้แก่ หก ห้า แปด หก หก แปด หก เจ็ด แปด ครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเลขของคุณดุ่ยฯ ภรัญนะครับเป็นชุดแรกแล้วก็ชุดที่สองนะครับเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมได้ชมทั้งสองชุดเลยนะครับนี่ครับ เพื่อใช้เป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชควันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับเป็นชุดแรกนะครับที่ออกมาก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ชุดที่สองเองนะครับออกมาตามๆนะครับเป็นชุดกันไว้นะครับคุณดุ่ยฯ ภรัญบอกว่าอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมก็เลือกดูนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดสามตัวชุดสองตัวนะครับจัดวางกันได้เลยนะครับนี่ก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับที่หาข้อมูลเลขเด็ดๆเลขสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแอดก็ขอขอบคุณคุณดุ่ยฯ ภรัญมากนะครับที่ให้เลขเด็ดๆเลขสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขของคุณดุ่ยฯ ภรัญทุกทุกท่านทุกคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ